ชุดราตรียาวพื้นเมืองน่านประยุกต์ขอเรียนเชิญคุณชาญชัยลิ้มสุวรรณประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่านให้เกียรติมอบรางวัลชุดพื้นเมืองน่านประยุกต์ พร้อมกับมอบเงินรางวัลและสายสะพายประจำตำแหน่งนะครับ ดอกไม้ยังมอบให้ได้ต่อเนื่องนะครับคุณอ้อมครับ
ค่ะขอเชิญทุกท่านมอบดอกไม้ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะเพราะว่าดอกไม้วินาทีนี้ค่ะพี่จ๊อบคือกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับสาวงามที่ท่านชื่นชอบค่ะ
และรางวัลชุดราตรียาวพื้นเมืองน่านประยุกต์ได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบสี่ครับ
นางสาวพัชรพรถาวรพจน์ค่ะสาวงามหมายเลขสิบสี่ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะจะได้รับเงินรางวัลนะคะมูลค่า แปดพัน บาทค่ะพร้อมสายสะพายเกียรติยศค่ะ
เป็นสายสะพายประจำตำแหน่งชุดพื้นเมืองน่านประยุกต์ เป็นการประยุกต์แบบราตรียาวพริ้วไหวนะครับ ชื่อชุดนี้คือ Multiculturalism in น่านความหลากหลายทางวัฒนธรรมครับ ขอบคุณคุณชาญชัยลิ้มสุวรรณประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่าน และจากนี้ไปจะเป็นการมอบรางวัลแม่หญิงน่านหุ่นดีครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนบริษัทชวนชม สองพันสิบเก้า จำกัดครับเรียนเชิญผู้แทนที่จะมาร่วมมอบรางวัลแม่หญิงน่านหุ่นดีครับ มีหลายรางวัลนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
มาลุ้นกันในช่วงเวลานี้ผู้แทนจากบริษัทชวนชม สองพันสิบเก้า จำกัดจะเป็นผู้มอบรางวัลแม่หญิงน่านหุ่นดีครับ
เกณฑ์การตัดสินค่ะคณะกรรมการก็จะคัดเลือก ผู้หญิงน่านหรือสาวงามจากทั้งหมด ยี่สิบหก หมายเลขสาวงามที่หุ่นดีสวยสำหรับค่ำคืนนี้นะคะรับไปอีกหนึ่งรางวัลกันก่อนนะคะในรางวัลแม่หญิงน่านหุ่นดีค่ะ
เรามาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าใครจะครอบครองรางวัลพิเศษห้ารางวัลแรกในโอกาสนี้ครับ
นอกจากทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมบริเวณนะคะริมสะพานเชิงพัฒนาภาคเหนือแล้วนะคะกับทุกท่านที่ติดตามผ่านไลฟ์สดด้วยนะคะที่นี่เมืองน่านประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านตอนนี้ก็คึกคักมากในไลฟ์สดค่ะ
ครับ และตอนนี้ครับ พร้อมแล้ว ที่จะประกาศรางวัล แม่หญิงน่านหุ่นดี ผู้คว้ารางวัลแม่หญิงน่านหุ่นดีครับได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลขหนึ่งค่ะ นางสาวนภศรนันฟั่นค่ะ กลิ่นนาน่านเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และสำหรับสาวงามที่ได้รับรางวัลแม่หญิงน่านหุ่นดีค่ะ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาท พร้อมสายสะพายประจำตำแหน่งค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับรางวัลล่าสุดนี้ด้วยครับ ให้กำลังใจนะว่าใคร
ค่ะ
จะได้เข้ารอบ สิบ คนต่อไป ตอนนี้กรรมการยังให้คะแนนต่อเนื่องครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้แทนที่มอบรางวัลในครั้งนี้ทั้งสองท่านด้วยครับ ต่อไปครับเรียนเชิญประธานแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดน่าน คุณละไมกัลยานะครับ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลต่อไปรางวัลนี้ก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งที่มีความพิเศษครับ
ค่ะ
ซึ่งสนับสนุนเงินรางวัลโดย แล้วก็สนับสนุนของรางวัลทั้งหมดโดย
ค่ะ
ดร.โอคลินิกครับ เครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดในจังหวัดน่าน ความสวยงามที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำ การกำจัดขนหรือแม้แต่งานฉีดทรีทเมนต์หน้าใสหน้าสวย การันตีครบจบในที่เดียวที่ดร.โอคลินิกน่านนะครับและรางวัลแม่หญิงน่านหน้าสวยได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลขสามค่ะ นางสาววลัยลักษณ์แซ่เท้าค่ะ ซึ่งสาวงามนะคะก็จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาท สนับสนุนโดยดรโอคลินิกน่านค่ะ สายสะพายประจำตำแหน่ง บัตรกำนัลสำหรับทำทรีทเมนต์โดยดรโอคลินิกน่านจำนวน ห้า ครั้งค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
นำเสนอการดูแลผิวกายผิวหน้าดูแลทั้งร่างกาย One Stop Service หมอโอเชี่ยวชาญ คลินิกลูกหลานของคนเมืองน่านนะครับ คลินิกอยู่ก่อนถึงวงเวียนหน้าสนามบินซ้ายมือติดกับชูชีพน่าน เปิดให้บริการอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปสอบถามข้อมูลได้ทุกๆวันที่เพจดรโอคลินิกด้วยนะครับ กับดรโอคลินิกน่าน ขอบคุณอย่างเป็นทางการด้วยนะครับสำหรับดรโอคลินิกขอบคุณนะครับ ไปต่อครับ รางวัลพิเศษรางวัลถัดไปครับทุกท่านขอเรียนเชิญคุณจิรนุชบริบูรณ์แห่งบ้านบุ๋มบราแอนด์บิสโตรและคุณชยาภานาคเสถียรร้านปั้นสวย ร่วมกันมอบรางวัลพิเศษต่อไปนะครับ นั่นก็คือรางวัลแม่หญิงน่านผิวสวยครับมาลุ้นกันนะคุณอ้อมว่าใครจะครอบครองรางวัลพิเศษรางวัลนี้ไปซึ่งเธอจะได้รับเงินรางวัลพร้อมกับสายสะพายเกียรติยศด้วยนะครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วครับที่จะได้เรียนเชิญทั้งสองท่านคุณจิรนุชบริบูรณ์แห่งบ้านบุ๋มบาร์แอนด์บริสโตและคุณชยาภานาคเสถียรแห่งร้านปั้นสวย รางวัลแม่หญิงน่านผิวสวยได้แก่หมายเลข
หมายเลข ยี่สิบสาม ค่ะ นางสาวรัตนพัฒน์เขื่อนจันทร์ค่ะ ซึ่งสาวงามนะคะจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาท สนับสนุนโดยบ้านบุ๋มบาร์บริสโตนค่ะ สายสะพายประจำตำแหน่ง บัตรกำนัลสำหรับนวดหน้ากัวซาเงินแท้มูลค่า สามพัน บาท
ครับ
จากร้านปั้นสวยกัวซาเงินแท้ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณ ซี อี โอ ของทั้งสองที่นะครับ บ้านบุ๋มบาร์แอนด์บริสโตรก็เป็นที่ที่ไปเช็คอิน แล้วก็มีความสุขไปรับประทาน
ค่ะ
food and drink ครับ ไปมีความสุขกันที่นั่น และก็ ปั้นสวยกัวซาเงินแท้โดยคุณเชียภาด้วย ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ รางวัลของเราก็ยังคงมีต่อเนื่องนะคะ ร่วมรุ้นกันให้กำลังใจสาวงามค่ะ เพราะสาวงามที่ได้รับรางวัลคือมีรางวัลตุนไว้อยู่แล้ว
<laughs> ต้องลุ้นต่อ
ก็มาลุ้นกันต่อค่ะ
ครับ และต่อไปครับจะเป็นการมอบรางวัลแม่หญิงน่านผมสวยครับ ขอบคุณอย่างเป็นทางการกับแชมพูไบโอเวทขอเรียนเชิญคุณปวริศรักอัศวโภคิน ประธานกรรมการบริษัทนิวทรีนาไบโอเทคจำกัด ร่วมกับคุณกัญชยรัตน์ปัญญาวงศ์ครับ ขอบคุณอย่างเป็นทางการ ทั้งสองท่านนี้จะร่วมมอบรางวัลนางงามหรือแม่หญิงน่านผมสวยจ้าคุณอ้อม
ค่ะ
และ รางวัล แม่หญิงน่านผมสวยได้แก่หมายเลข
หมายเลข สี่ค่ะ นางสาวบุญญนุชธนพัฒน์มหาวงศ์ค่ะ ซึ่งสาวงามหมายเลขสี่ค่ะ จะได้รับรางวัลนะคะ เงินสดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท สายสะพายประจำตำแหน่งค่ะ ชุดของกำนันผลิตภัณฑ์มูลค่า สองหมื่น บาทค่ะ พร้อมเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ และถ่ายแบบผลิตภัณฑ์แชมพูไบโอเวทระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะและนอกจากนั้นยังได้รับบัตรกำนัลทานอาหารฟรีที่น่านตะวันฟาร์มมูลค่า สองพัน บาทด้วย ขอแสดงความยินดีกับสาวงามหมายเลขสี่ค่ะ
รางวัลพิเศษออกไปแล้วหลากหลายรางวัลนะครับ รางวัล Popular Vote กำลังจะเดินทางมา
ค่ะ
Score Keeper กำลังจะรวบรวมผลคะแนนมามอบให้ผมและคุณอ้อมครับ แบ่งเป็น สอง รางวัล Popular Vote เนี่ยดูจากการยอดของการกดไลค์กดแชร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ส่วนรางวัลขวัญใจมหาชนตอนนี้ ร้านจำหน่ายดอกไม้ยังเปิดให้บริการอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า ตอนนี้ค่ะต้องรีบเลยนะคะ รีบไปค่ะ ร่วมกันซื้อดอกไม้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะมีช่วงเวลาที่จะให้ทุกท่านนั้นมอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับสาวงามค่ะ หนึ่งร้อย บาท หนึ่ง คะแนนนะคะ สามร้อย บาท สาม คะแนนค่ะ ห้าร้อย บาท ห้า คะแนนนะคะ หนึ่งพัน บาท สิบ คะแนน และ ห้าพัน บาท ห้าสิบห้า คะแนนค่ะ ทุกคะแนนอยู่ในมือของทุกท่านแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านสามารถที่จะร่วมให้กำลังใจสาวงามได้ค่ะ
และในช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามรอบที่สองแล้วนะครับเสร็จสิ้นจากการประกวดรอบหน้าจะทราบกันแล้วว่าใครจะได้ไปต่อในรอบสิบสาวงามนี่คือความงามของแพรพันบนผืนผ้าผ้าลายอัตลักษณ์น่านที่มีการตัดเย็บออกแบบร่วมสมัยโดยดีไซเนอร์นะครับของเมืองน่านบ้านเราเป็นการประยุกต์สามารถสวมใส่ได้หลากหลายวาระโอกาสนะครับขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทอดและเผยแพร่ภูมิปัญญาอันดีงามผ่านผ้าน่านนะครับหรือน่าน
ค่ะ
Textile นั่นเองครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง ยี่สิบหก หมายเลขและช่วงหน้าเธอจะมาพร้อมกับชุดการแต่งกายในช่วงหน้าครับคุณอ้อมครับนี่คือความงามเลยนะฮะผมเห็นหลายๆท่านเนี่ยได้มีโอกาสสวมใส่นอกจากเราจะสวมใส่แบบโบราณแล้วคุณอ้อมครับเราสามารถที่จะตัดเย็บให้มีความร่วมสมัยได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าผ้าน่านของเราสามารถที่จะใส่ได้หลากหลายโอกาสเลยนะคะการตัดเย็บก็มีผลค่ะที่จะทำให้การใส่นั้นดูดีสง่างามและก็ทันสมัยด้วยเช่นกันค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับสองเพจหลักตอนนี้แหมคอมเมนต์มาแรงมากๆเชียร์เบอร์นั้นเชียร์เบอร์นี้นะครับที่เพจหลักอย่างเป็นทางการที่เพจที่นี่เมืองน่านรวมไปถึงประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านขอบคุณ เอ็น ที บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนทีมของที่นี่เมืองน่านดำเนินการสำหรับไลฟ์สดในครั้งนี้และ Power ร่วมด้วยกับ Marine เอช ดี Studio ทุกท่านครับนี่คือบรรยากาศของการประกวดนางสาวน่านจัดจากเวทีกลางริมแม่น้ำน่านเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือวันนี้เป็นวันที่เก้าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ำคืนที่เก้าบนเวทีแห่งนี้ค่ะคุณจ๊อบเวทีแห่งเกียรติยศและก็เวทีแห่งศักดิ์ศรีที่เราจะมาเฟ้นหาสาวงามผู้เป็นตัวแทนชาวน่านค่ะในการที่จะไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวน่านต่อไป
ครับ เราจะพักกันครู่เดียวร้านดอกไม้ของชมรมแม่บ้านมหาดไทยก็ยังจำหน่ายอยากจะให้น้องๆหรือว่าสาวงามที่เราชื่นชอบสามารถให้ได้มากกว่าหนึ่งหมายเลขคุณอ้อมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Fast Track เข้าไปเพราะว่าใครที่มีคะแนนของดอกไม้มากที่สุดครับถือว่าเป็นขวัญใจของแม่บ้านมหาไทยเนี่ย
ค่ะ
สามารถเข้ารอบอัตโนมัติสิบคนสุดท้ายได้ทันทีเพราะฉะนั้นอยากให้คนที่เราเชียร์เข้ารอบสิบคนแบบง่ายๆด่วนๆมีกำลังใจให้เธอไปอุดหนุนช่อดอกไม้นะครับส่วนช่วงหน้าครับเมื่อพูดถึงสตรีน่านเนี่ยอีกชุดหนึ่งก็มีความน่าสนใจนั่นคือชุดพิธีการของน่านคุณอ้อมเคยเห็นใช่ไหมสวยงามนะ
ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะและวันนี้ค่ะชุดพิธีการของเมืองน่านอยู่บนตัวของสาวน่านทั้ง
ครับ
ยี่สิบหก หมายเลขจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันค่ะ
ครับ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามการประกวดนางสาวน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Miss Nan สองพันยี่สิบสี่ กับผมและคุณอ้อมกนิกาในรอบชุดการประกวดชุดพิธีการของผู้เข้าประกวดนางสาวน่านกลับมาอีกสักครู่ครับ